เล่นน้ำ
ถิงป๊าไม่เล่น
ไม่สนโควิดเจ้าของร้าน
ป๊าจะนอน
ประกาศยกเลิกงานและกำหนดการปาร์ตี้ที่เหลือทั้งหมด
ไม่เอา อืม เอาเอาเอา เล่นให้หนึ่งครั้งอ่ะ
ชนแท็กซี่และรถชาวบ้านเสียหายปฏิเสธเมาแล้วขับ
อืม
เล่นให้หนึ่งครั้งว่ะ
แจ้งอุบัติเหตุเกิดเพราะเป็นโรคต้อลมในดวงตารีบไปหาลูกไม่สบายอยู่บ้าน
อืม อ่ะพอละป๊าไม่เล่นละอืม
ห้ามพลาดทั้งหมดหลังเคารพธงชาติครับ
เอาอีกเอาอีกจะให้เล่นอีก จะให้แย่ง
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เอา เอา เอา
เราจึงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ชอบ ชอบ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
ชอบ อืม
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อ่ะ ไม่เล่นแล้วป๊าจะนอน ป๊าเหนื่อย อืม เอาเอาไปเอาไปป๊าไม่เอาก็เอาไปสิ บอกป๊าจะนอน ไป ไป ป๊าจะนอน อืมดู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 กอดมือ ป๊าไม่ อ่ะเอาเอาไปอยากได้เอาไป เอามาทำไม บอกว่าป๊าจะนอน
พี่โยนไปไกลขึ้นไปเลยนะ
มามามาป๊าโยนไกลๆเลย เอ็ด
เราจะทำยังไง
ปล่อยสิ ถิงก็ปล่อยดิอ่ะป๊าปล่อยอ่ะ อืม ขึ้นมาอีก